อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป จะกอดเธอเอาไว้
เพลงเพื่อขอบคุณทุกคนที่รอคอยนะคะ ซึ่งคุณแพทวรยศบุญทองนุ่ม แต่งในเรือนจำก็คือเพลงนี้นี่เองนะคะ สะท้อนความรู้สึกจริงที่สุดแล้วล่ะค่ะ จนสมาชิกวง POWERPAT นะคะฟันธงร่วมกันว่าต้องเป็นเพลงที่ชื่อนี้แหละต้องคำสาปค่ะ ปล่อยต้อนรับการกลับมาของวงในรอบ 20 ปีนะคะเพราะนอกจากจะเล่าเรื่องของคุณแพทแล้วนะคะ เพลงนี้ยังส่งตรงถึงแฟนๆที่ขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ทิ้งกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าคุณแพทหรือแฟนคลับจะตื่นเต้นกว่ากันนะคุณกวินภพนะคะ คือเพื่อนร่วมวงเนี่ยบอกว่าห่างกันไปนานจริงๆ จนทิศทางฝันเนี่ยเปลี่ยนไปคนละทางแล้ว คุณฟ้ามือกีตาร์เลิกเล่นดนตรีค่ะ ไปเดินทางท่องโลก คุณเปรมมือเบสนะคะทำงานตกแต่งภายในแล้วก็เปิดแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง ส่วนคุณเจี๊ยบมือกลองเคยลุยงานประจำสายกราฟิกและสอนตีกลองด้วย แต่ว่าต้นเหตุการรวมวงครั้งใหม่นะคะปี 2564 นี่แหละ เพื่อนบอกว่าอ่ะยกความดีความชอบให้คุณแพทนะคะ เอาไฟฝันมาฝากทุกคนในวัยเลข 4 นี่แหละ ซึ่งในที่สุดค่ะ POWERPAT ก็ประกาศคืนเวทีอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะคะโหบรรยากาศคึกคักมากๆค่ะ
โยกโยกโยกกันไม่กี่ครั้งมันคงระเบิดกระเจิดกระเจิงไปแล้วก็คงวุ่นวายไม่อยากจะปิดไว้ให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่รักเราต่อไป อย่าเขย่าเขย่าไม่กี่ครั้งระวังนะเธอ
การที่ผมได้ นำชีวิตออกมาจากเรือนจำได้มาเจอเพื่อน ได้มาเล่นดนตรี แล้วยิ่งได้นำเพลงที่ผมเขียนข้างในออกมาเป็นตัวเพลงจริงๆ แถมมีมิวสิกวิดีโอด้วยอีกเนี่ย มันคือเกินสิ่งที่ผมคาดคิดแล้วก็คาดหวังไปมากแล้ว ส่วนต่อจากนี้จะได้รับความสนับสนุนจากแฟนคลับ หรือจากคนไทยทั่วประเทศได้ยอดวิวอะไรเท่าไหร่ยังไงต่างๆ หรือวงนี้จะเดินต่อไปได้ดังขนาดไหนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของกำไรแล้ว ผมไม่ได้ตั้งความหวังหรือคาดหวังกับสิ่งนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าได้ก็ดี
ตอนทำเพลงเนี่ย
เอาพี่
ที่บล็อกตาดำๆมาเหรอ
อ๋อพี่เท็ดดี้นะบอกให้พี่เท็ดดี้นิดนึงนะครับ พี่เท็ดดี้คือ แกนหลักของการรวมตัวกัน
ใช่แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งวง
อีกคนสำคัญที่ถูกเรียกขึ้นเวทีคือพี่เท็ดดี้ไอเฟลนะคะ ก็คือคนให้กำเนิดวง POWERPAT นี่แหละ แล้วก็ควบตำแหน่งผู้จัดการวงนะคะ ตั้งแต่ยุคก่อตั้งปี 2541 ตอนนั้นพี่เท็ดดี้ออกมาตามหาศิลปินหน้าใหม่ค่ะ คุณผู้ชมดูรู้เลยใช่ไหม เป็นแนว J-Rock นะคะ แบบวงลูซิเฟอร์ของญี่ปุ่นตอนนั้นลูซิเฟอร์
วงนั้นดังมาก
ดังมากนะคะ เพราะคิดว่าบ้านเรายังไม่มีแล้วก็แปลกใหม่ดีนะคะ ก็พบนักร้องนักดนตรีฝีมือเข้าตาอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะ
อะไรที่เป็นแบบเต้นๆนะครับเพราะว่าเต้นไม่เก่ง
ตอนนั้นเนี่ยเล่นกันอยู่ตามร้านนะคะ ก็เลยทำการออดิชั่นมือกีตาร์จนครบทีมค่ะ นี่บรรยากาศคอนเสิร์ตแต่ก่อนนะคะ เลยเกิดเป็นวง POWERPAT ขึ้นมาค่ะ ออกสตาร์ทนะคะกับ Crunch Record สังกัด Bakery Music แล้วก็ด้วย character ที่ค่อนข้างจะชัดนี่แหละ เป็นใบเบิกทางสู่ค่ายใหญ่ขึ้นค่ะ ไป GMM Grammy เลย แต่ว่าพี่เท็ดดี้เองก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าหนุ่มๆบอกว่าอึดอัดไม่เบากับลุค J-Rock ที่ถูกกำหนดเอาไว้เมื่อ 20 กว่าปีก่อนแบบนี้ค่ะ
ก็ผมก็มารู้ว่าเขาอึดอัดตอนนี้ <laughs> เขาบอกว่าตอนนี้ก็อยากทำเฉยๆแต่ว่าไม่รู้
ลูกสะใภ้
คือไม่มีโอกาสก็เลยก็เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆก็ไม่ได้ชอบที่จะต้องมาทำอะไรเยอะแยะ
ว้าว มองกันใหญ่เลยเว้ย
เพราะมันต้องเสียเวลาแต่งตัวเยอะมาก
แล้วก็น่าจะ
คือไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยต้องแต่งตัว2 ชั่วโมงทำผม
ครับ
แต่งหน้า
คือเดี๋ยวฮะ
ใส่แต่งชุด
หน้าคล้ายๆพี่เจี๊ยบคือมีหนวดด้วย
ชุดก็มีหลายขั้นตอนกางเกงรัดรูปกางเกงหนังอะไรพวกเนี้ยเราต้องไปเล่นคอนเสิร์ตร้อนๆอะไรเงี้ยตอนนี้เติบโตก็คือเราไม่ได้เป็น J-rock ละ
อ๋อไม่ต้องมีใช่ไหม ชอบผู้หญิงถือเทียน พี่เปรมมีเรื่องลับๆอะไรบ้างอยากรู้
ก็คือตอนนี้ผมให้เขาคิดกันเองเลยว่าอยากทำอะไร เขาก็อยากเป็นร็อกอังกฤษ
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องเรื่องลับๆหรอกผมคิดว่าสาวๆหลายคนก็อยากรู้สเปคของชายหนุ่มอยากรู้ไหม
เป็นภาพพจน์ของร็อก ที่ประเทศอังกฤษที่
ว่าเขาชอบสาวๆแบบไหนเผื่อจะตรงกับตัวเองใช่ปะ
เขาเรียกว่า Brit rock
ครับคือเมื่อก่อนเนี้ยเรื่องสนุกมันมีอยู่ว่าทำผมเนี่ยต้องเซ็ตข้ามวันแล้วเวลานอนต้องนอนคว่ำหน้า มันก็เลยสร้างความลำบากใช่ครับ
อย่างของเปรมเขาเป็นผมหนามด้วยฮะเป็นผมหนามแหลมแหลมสีแดงๆอ่ะค่อนข้างที่จะลำบากในการที่จะใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ครับแล้วเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตโรงแรมไหนก็แล้วแต่เขาก็จะคิดค่าเสียหายเรื่องผ้าเช็ดตัวเนี่ย <laughs> จริงนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
สีมันตกหรือยังไงฮะ
สีตกสีตกก็คือจะแดงทั้งผืนเลย
ได้ฟังดนตรีร็อกฝั่งอังกฤษมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าจะเป็น Oasis เป็น Weezer เป็น Suede เป็น Blur อะไรพวกนี้คือเราซึมซับกับดนตรีร็อกอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วแล้วเราก็เหมือนกับรื้อฟื้นมันขึ้นมานะครับบวกกับเรื่องของยุคสมัยด้วยนะตอนนี้มันก็เป็นอะไรเขาเรียกกันนะมินิมอลอะไรสักอย่างนะ เราอธิบาย
ใช่ครับก็คือแบบว่าเรา จะไม่แต่งอะไรเยอะแยะมากมายคือจะคุมโทนอยู่ที่ประมาณนี้จะแต่งน้อยแต่ดูว่าทรงพลัง
ลุคอดีตเนี่ยเวลาที่เราเล่นมันอาจจะดูดีใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่เราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วถอดเสื้อผ้าออกมาเนี่ยมันคือมันเปียกเป็นน้ำเลยครับ
ชอบครับไม่ร้อนครับ ตีกลองสบายมากเลย
นี่แหละค่ะ Daddy Pat เขาก็ดู MV ไปก็เสียน้ำตาไปด้วยนะคะ เพราะว่าย้อนชีวิตจริงครั้งนับวันพ้นโทษคดียาเสพติดนี่แหละค่ะ ก็เปิดดูพร้อมกันทั้งวงนะคะ มีแรงใจจากแฟนคลับด้วย หรือว่าเขาเรียกกลุ่มตัวเองว่าเบบีของ Daddy นะคะ ซึ่งกระแสตอบรับเกินฝันไปมากเลย ผู้จัดการวงเขาก็วิเคราะห์ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะมุมมองชีวิตที่คิดบวกและทุกคำพูดของแพทก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้นะคะทำให้แฟนๆอยากกลับมาสนับสนุน ก็มีแฟนคลับทั้งเจ้าเก่าแล้วก็เจ้าใหม่ด้วยล่ะค่ะ ก็1 เมษายนนี้จะเริ่มออกทัวร์แล้วนะคะ ตอนนี้คิวแน่นมากจนแทบไม่มีวันพักเลยล่ะค่ะ